แจ้งข่าวผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับในตอนนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการปรับหลักเกณฑ์ในการกู้ยืมเงินนะครับสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทซึ่งได้มีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ในการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพและมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนในการใช้จ่ายในการประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุให้มีรายได้และการดำรงชีวิตมีความมั่นคงในอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับไปจนถึงการลดภาวะพึ่งพิงครอบครัวและผู้สูงอายุสามารถที่จะหารายได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นและนี่ก็เป็นข้อมูลที่มาจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำหรับจำนวนเงินในการกู้ยืมเงินก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับหนึ่งเป็นรายบุคคลวงเงินไม่เกินคนละ สามหมื่น บาท สองเป็นรายกลุ่มนะครับจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับเงื่อนไขในการกู้ยืมเงินนะครับหนึ่งก็ต้องมีผู้ค้ำประกันสองต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกินสามปีโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับสำหรับหลักเกณฑ์ใหม่ที่จะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปก็จะมีคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า มีปัจจัยในการประกอบอาชีพ หก มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ เจ็ด ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ แปด คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุสำหรับหลักเกณฑ์ใหม่คุณสมบัติของผู้ค้ำประกันนะครับ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายและมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ สอง มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืม สาม เป็นผู้ที่มีรายได้หรือว่าเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น หก ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้สำหรับหลักเกณฑ์ใหม่นี้จะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปซึ่งผู้สูงอายุก็สามารถติดต่อรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสำนักงานพมจ.ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง ส ม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ